สวัสดีครับ ผมพิชยากูลไฮริกูล วันนี้จะมาเสนอเกี่ยวกับ เรื่องโรคไข้เลือดออกครับ เราต้องคือเลือดโรคไข้เลือดออกเนี่ย มันเป็นแบบพวกโรคที่จะมาในฤดูฝนครับ เรื่องโรคไข้เลือดออกก็คือโรคติดเชื้อไวรัสที่มาจากไวรัสเดงกี ซึ่งมีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ครับ คือเดน1เดน2เดน3และเดน4โดยยุงลายเป็นพาหะที่นำโรคมาสู่คนครับ สาเหตุของโรคนะครับ ต้นตอของโรคคือการถูกยุงลายเพศเมียกัดที่มีเชื้อไวรัสเดงกีในตัว ซึ่งมันได้รับเชื้อมาจากคนที่ป่วยครับ กลไกการเกิดโรคของโรคไข้เลือดออกนั้น เมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกันจะเริ่มทำงานทำให้เกิดอาการไข้สูง ไวรัสจะไปเพิ่มจำนวนในเซลล์เม็ดเลือดขาวทำให้เกิดอาการอักเสบและหลั่งสารที่ทำให้เส้นเลือดรั่ว ผลคือเกิดภาวะเกล็ดเลือดต่ำและเลือดออกตามร่างกาย ซึ่งอาจรุนแรงจนเป็นไข้เลือดออกชนิดช็อกได้เลยครับ อาการของโรคนะครับ คือไข้สูงเฉียบพลัน 39-40 องศาเซลเซียส ปวดศีรษะ ปวดกระบอกตา ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ คลื่นไส้อาเจียน จุดเลือดออกตามผิวหนัง ในบางรายมีเลือดออกในปาก จมูก หรืออาเจียนเป็นเลือดเลยครับ อาการของโรคไข้เลือดออกนะมันแบ่งเป็น 3 ระยะครับ 1. ระยะไข้ 2. ระยะวิกฤต 3. ระยะฟื้นตัวครับ การวินิจฉัยโรคนะครับ 1. ซักประวัติบวกตรวจร่างกายครับ เจาะเลือดเพื่อตรวจเกล็ดเลือดความเข้มข้นของเลือดและเชื้อไวรัสครับ หรือว่าตรวจแอนติเจนหรือแอนติบอดีของไวรัสเดงกี NS1 IgM IgG ครับ วิธีการรักษานะครับ ยังไม่มียาที่สามารถฆ่าไวรัสเดงกีโดยเฉพาะ การรักษาจึงเป็นแบบประคับประคองครับ ได้แก่ให้ยาลดไข้ ห้ามใช้ยาแอสไพรินหรือไอบูโปรเฟนครับ เพราะอาจจะไม่เลือดออกมากขึ้น ให้สารน้ำทางเส้นเลือดในกรณีรุนแรง เฝ้าระวังภาวะช็อก พักผ่อนให้เพียงพอครับ วิธีป้องกันโรคไข้เลือดออกนะครับ 1. กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เช่น ภาชนะชั่งน้ำ แจกัน ยางรถยนต์เก่า 2. ปิดฝาภาชนะเก็บน้ำให้มิดชิด 3. เปลี่ยนน้ำในแจกันทุก 7 วันครับ 4. ใช้มุ้งนอนในห้องที่มีมุ้งลวดครับ 5. ทายากันยุง สวมเสื้อผ้ามิดชิดครับ 6. มีวัคซีนไข้เลือดออกบางชนิดใช้ในบางประเทศ เช่น เดงจวาเซียครับ แต่มีข้อจำกัดในการใช้ กลุ่มเสี่ยงที่ควรระวังโรคไข้เลือดออกนะครับ 1 คือเด็กอายุที่ต่ำกว่า 15 ปี 2 ผู้ที่เคยติดเชื้อเดงกีมาก่อน และ 3 ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ระบาด เช่น เมืองใหญ่ในประเทศเขตร้อนครับ แล้วก็มีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกครับ คือเข้าใจผิดว่าไข้เลือดออกเนี่ย ติดต่อจากคนสู่คนได้ซึ่งแล้วมันติดต่อผ่านยุงลายเท่านั้นครับ แล้วก็เข้าใจผิดอันที่สองคือเป็นครั้งแรกแล้วจะหายขาดครับ ความจริงก็คือหากติดเชื้อสายพันธุ์อื่นอีกครั้งมีโอกาสเกิดอาการรุนแรงมากขึ้นครับ สรุปเลยก็คือไข้เลือดออกนั้นเป็นโรคที่อันตรายโดยเฉพาะในเด็กหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวครับ แต่สามารถป้องกันได้ด้วยการกำจัด แหล่งยุงลายและดูแลสุขภาพให้แข็งแรงครับ หากมีไข้สูงผิดปกติ หรือมีอาการใกล้เคียงที่กล่าวมาคล้ายๆไข้เลือดออก ก็ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีครับ และอย่าซื้อยาทานเอง เพราะอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดครับ ฝากติดตามตอนถัดไปด้วยครับ เราจะมาพาไปสำรวจโรคติดต่ออื่นๆที่มากับฤดูฝน ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ครับ